สวัสดีเช้าวันพุธที่ 11 มิถุนายน 2025 ทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ติมอร์เลสเต้ชนะมาลดีฟ 1-0 ศรีลังกาชนะไต้หวัน 3-1 เมียนมาชนะปากีสถาน 1-0 ฟิลิปปินส์เสมอทาจิกิสถาน 2-2 ฮ่องกงชนะอินเดีย 1-0 สปป.ลาวชนะเนปาล 2-1 บรูไนชนะภูฏาน 2-1 มาเลเซียชนะเวียดนาม 4-0 บังกลาเทศแพ้สิงคโปร์ 1-2 เติร์กเมนิสถานชนะทีมชาติไทย 3-1 อัฟกานิสถานแพ้ซีเรีย 0-1 และเยเมนเสมอบาห์เรน 0-0 ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ญี่ปุ่นชนะอินโดนีเซีย 6-0 เกาหลีใต้ชนะคูเวต 4-0 จีนชนะบาห์เรน 1-0 อุซเบกิสถานชนะกาตาร์ 3-0 คีร์กิสถานเสมอ UAE 1-1 อิหร่านชนะเกาหลีเหนือ 3-0 จอร์แดนแพ้อิรัก 0-1 ปาเลสไตน์เสมอโอมาน 1-1 และซาอุดิอาระเบียแพ้ออสเตรเลีย 1-2 ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ เคนยาชนะซาร์ด 2-1 อาเซอร์ไบจานแพ้ฮังการี 1-2 สโลวีเนียชนะบอสเนีย 2-1 เดนมาร์กชนะลิทัวเนีย 5-0 เบลารุสแพ้รัสเซีย 1-4 ซิมบับเวเสมอไนเจอร์ 1-1 สวีเดนชนะแอลจีเรีย 4-3 แอฟริกาใต้ชนะโมแซมบิก 2-0 กรีซชนะบัลแกเรีย 4-0 อังกฤษแพ้เซเนกัล 1-3 ลักเซมเบิร์กเสมอไอร์แลนด์ 0-0 สโลวาเกียแพ้อิสราเอล 0-1 ไอร์แลนด์เหนือชนะไอร์แลนด์ 1-0 และคู่ระหว่างแซมเบียกับตูนิเซียเลื่อนการแข่งขันนะครับ ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ขอประทานไปครับ เซอร์เบียชนะอันดอร่า 3-0 ลัตเวียเสมอแอลเบเนีย 1-1 ซานมาริโนแพ้ออสเตรีย 0-4 ฟินแลนด์ชนะโปแลนด์ 2-1 โรมาเนียชนะไซปรัส 2-0 และเนเธอร์แลนด์ชนะมอลตา 8-0 ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ โบลิเวียชนะชิลี 2-0 ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟ เซนต์คิตและเนวิสแพ้แคนาดา 2-3 และคิวบาแพ้เบอร์มิวดา 1-2 ผลฟุตบอลU21ชิงแชมป์ยุโรปกลุ่มดี มอลโดวาชนะอันดอร่า 3-0 ผลฟุตบอล U17 ชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือก มอนเตเนโกรชนะ ลัตเวียนะครับ 3-0 ปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลโคซาฟา คัพ โมซัมบิกแพ้ซิมบับเว 1-3 แอฟริกาใต้เสมอมอริเชียส 0-0 นามิเบียชนะเลโซโท 3-0 และมาลาวีแพ้แองโกลา 0-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ